สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมาศึกษาเรื่องภูมิปัญญาของท้องถิ่นค่ะ เรื่องอะไรคะเพื่อนขา
กรงนกค่ะ
เดี๋ยวเราไปสอบถามคุณลุงที่รู้เรื่องเกี่ยวกับกรงนกนะคะ ไปกันเลยค่ะ และนี่นะคะเราก็อยู่กับคุณลุงผู้ที่รู้เรื่องเกี่ยวกับกรงนกค่ะ พบกับคุณลุงได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ ลุงชื่ออะไรคะ
ชื่อวิรัตครับ
ประกอบอาชีพอะไรคะ
ทำสวนยางครับ
แล้วจุดเริ่มต้นของอาชีพกรงนกนี่มันเริ่มต้นจากอะไร
เริ่มต้นจากความชอบ
ความชอบอ๋อ แล้วคุณลุงอายุกี่ปีแล้วคะตอนนี้
48 ปีครับ
กรงนกนี่ทำอยู่ระยะเวลากี่ปีแล้วคะเริ่มทำมา
ผมทำมา 12 ปีแล้วครับ
2 ปีนะ ส่วนลุงนี่ประกอบอาชีพกรีดยางใช่ไหมคะ ที่ประกอบอยู่เป็นอาชีพหลัก อันนี้เป็นอาชีพเสริมเหรอ
อาชีพเสริมครับ
แล้วไม้ที่ลุงใช้ทำ ลุงใช้ไม้อะไรทำคะ
ไม้ม่วง ไม้มะม่วงป่า
ม่วงป่านะ แล้วระยะเวลาการทำต่อกรงนี่มันเท่าไหร่คะ
ต่อกรงลูกแบบนี้ลักษณะนี้สัปดาห์หนึ่ง
เริ่มต้นไปจากความยากมันแบบ มันนานใช่ไหม แต่ว่ายากว่าก็คือมันยากว่าใช่ไหม
มันก็ใช้เวลาเป็นเดือน
รายได้ต่อกรงเริ่มต้นเท่าไหร่นะ
เริ่มต้นประมาณ 2,500
ขั้นต่ำอะ ซึ่งสูงสุดลูกละเท่าไหร่
สูงสุดลูกละ 20,000 กว่าบาท
20,000 บาท งั้นให้คุณลุงพาไปสู่ขั้นตอนการทำเลยค่ะ
วิธีการทำและขั้นตอน หลายวันไม่ไหวเลย ค่ะ